เรื่องเสียงเคาะจากห้องข้างๆ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับนิด หญิงสาววัย 25 ปี ที่เพิ่งย้ายเข้าหอพักราคาถูกย่านชานเมือง เพราะต้องประหยัดค่าใช้จ่าย ห้องที่นิดอยู่คือห้อง 408 อยู่ชั้นบนสุดของตึกเก่า ไม่มีลิฟต์ ไฟทางเดินกระพริบกระพริบตลอด แต่ก็คิดในใจว่าไม่เป็นไร ถูกดี อยู่แค่ไม่กี่เดือน คืนแรก ทุกอย่างก็ดูปกติดี จนนิดเริ่มเคลิ้มหลับ ก๊อก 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 เสียงเคาะเบาๆ ดังจากฝาผนังฝั่งขวา ห้อง 409 นิดคิดว่าอาจเป็นเพื่อนข้างห้องขอความช่วยเหลือ เลยเดินไปเคาะตอบ มีอะไรหรือเปล่าคะ ไม่มีเสียงตอบกลับ พอเช้าขึ้น นิดลองไปเคาะประตูห้อง 409 เพื่อขอโทษเผื่อทำเสียงดังเมื่อคืน แต่ไม่มีใครอยู่ ประตูปิดสนิท มีเศษฝุ่นเกาะลูกบิดหนา คนดูแลตึกเดินผ่านมาพอดี นิดเลยถามว่า ห้องนี้มีคนอยู่ไหมคะ เขาชะงัก แล้วตอบเบาๆว่า ไม่มีใครอยู่ห้องนั้นมา2 ปีแล้วค่ะ ผู้หญิงคนสุดท้ายที่อยู่ เขากระโดดลงมาตายจากห้องนั้นเอง นิดถึงกับขนลุกซู่ คืนนั้นเสียงเคาะกลับมาอีก แต่คราวนี้มันเคาะถี่ขึ้น และมีเสียงเหมือนเล็บขูดฝาผนังช้าๆตามมา กึก กึก กรีด เสียงหัวเราะเบาๆ ดังลอดฝาผนัง นิดรีบเก็บของย้ายออกภายในรุ่งเช้า หลังจากนั้นห้อง 408 ก็ว่างลงไปอีกนาน